สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะ เป็นช่องอะไรที่ทำอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้เป็นช่วงใช้ดีแล้วบอกต่อค่ะ นุกเอาผลิตภัณฑ์ดีๆมาบอกต่อกับเพื่อนๆนะคะ ในหน้าร้อนหน้าสงกรานต์นี้ หน้าร้อนเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลยทำให้ผิวคล้ำเสียแน่นอนนะคะ เพราะเกิดจากแสงแดด ยิ่งแสงแดดตอนนี้แทบไหม้เลยนะคะ และช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็เล่นน้ำมั่งนะคะ อาจจะไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทุกคนต้องเจอแสงแดดอยู่ทั่วไปอยู่แล้วนะคะ วันนี้นุกเอาครีมกันแดดที่ราคาถูกมากๆนะคะ แถมนะคะใช้แล้วเนียนกริบเลยค่ะ มาฝากอ้าวมาขายของเหรอ เพื่อนๆก็ต้องคิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ ไม่ได้มาขายค่ะ มาแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ ที่หาซื้อได้ที่ 7-11 ค่ะ เข้าไปเซเว่นปุ๊บผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีแน่นอนค่ะ บอกราคาแพงๆหรือเปล่าไม่ใช่เลยค่ะ 7-11 แต่ราคา 20 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็น CC ครีมนะคะของ cathy doll นะคะจำแบรนด์ให้ดีนะคะ cathy doll นะคะ CC ครีมค่ะ ตัวนี้เขาบอกว่าปาดปุ๊บปิดปั๊บไงเนียนใสกิ๊กนะคะ กระจ่างใสได้ยาวนานนะคะ ด้วยมีคุณสมบัติ SPF 50 ค่ะ และก็ PAA บวกถึง 3 นะคะ และสามารถกันน้ำได้ค่ะ เพราะมีส่วนผสมของซิลิโคนนะคะ แต่ซิลิโคนเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันในเมื่อมีข้อดีเยอะเหลือเกินนะคะอ้าวก่อนที่เราจะไปดูกัน เรามาดูเนื้อครีมกันก่อนค่ะ เนื้อครีมจะคล้ายๆครีมกันแดดค่ะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเวลาทาล่ะ นี่เอาด้านนี้นะคะ ไม่ได้นั่นด้านนี้นุกทา cathy doll มาแล้วทาใหม่ให้ดูนะคะ ก็ทาแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เหมือนเป็นครีมเขาเรียกว่าเป็นรองพื้นในตัวนะคะ ปาดแล้วก็ใส่อย่างนี้นะคะ ปาดแล้วก็ใส่กิ๊กอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดูได้นะคะ เห็นปะเห็นความแตกต่างเลยใช่ไหมคะ แล้วตัวนี้ล่ะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาแค่นี้คุ้มกับราคาไหมคุ้มมากนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทาเช้าแล้วไม่เติมครีมกันแดดอะไรทั้งสิ้นกูเล่นแม่งทั้งวันอะอย่างนั้นอะไม่ได้นะคะ ก็คือต้องเติมครีมกันแดดนะคะ เพื่อไม่ให้ผิวคล้ำนะคะ เวลาเรากลับมาเนี่ยเม็ดสีมันจะเกิดขึ้นเยอะมากใน 72 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งทีนี้ต้องมาเติมนะคะต้องเติมทุกๆ 2 ชั่วโมงนะคะ การทาครีมกันแดดที่ดีคือต้องเติมทุก 2 ชั่วโมงนะคะ ไม่ว่าคุณจะเล่นอะไรอยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณไม่อยากผิวเสียนะคะ กรุณาเติมได้เลยนะคะ ซึ่งทีนี้นะคะ มีข้อเสียไหมพูดข้อดีมาเยอะแล้วนะคะ ข้อเสียมีค่ะ เพราะมีส่วนผสมของซิลิโคน ซิลิโคนไม่ดียังไงล่ะอ่ะ มันกันน้ำนี่พี่นุกก็บอกอยู่ว่าซิลิโคนมันดีมันไม่ดียังไงถ้าคุณไม่เช็ดล้างให้สะอาดสิวมาแน่นอนค่ะสิวผดมาแน่นอนนะคะหรือถ้าเกิดคนที่มันอุดตันนะคะซิลิโคนเนี่ยมันจะทำให้อุดตันตามรูขุมขนเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยอุดตันหมดนะคะพอซิลิโคนอุดตันปั๊บสิ่งที่คุณต้องเจอเลยนะคะก็คือว่านะคะก็คือสิวที่มาเยือนนะคะอ้าวแล้ววิธีการล่ะทำอย่างไรในเมื่อคุณทาไปแล้วอ่ะโอ้เนี่ยคุณต้องคิดอย่างนั้นถูกไหมวิธีการเราทำอย่างไรนะคะเอาละค่ะวิธีการง่ายนิดเดียวค่ะแค่คุณนะคะใช้น้ำมันมะกอกนะคะเช็ดหน้าออกทั้งหมดเครื่องสำอางเนี่ยให้สะอาดนะคะและก็ใช้ สบู่ล้างหน้านะคะที่เราสอนไปในคลิปที่แล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปนุกก็จะแบบขึ้นให้ดูนะคะสบู่ตัวนั้นนะคะล้างหน้านะคะคุณก็เช็ดเครื่องสำอางได้หมดแถมซิลิโคนที่อยู่ในนี้ไม่มีค่ะ อย่างนี้ก็ไม่พลาดได้แล้วนะคะ20 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ย้ำ <laughs> เพราะนุกต้องการให้ทุกคนประหยัดในเศรษฐกิจเช่นนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จากลาพูดกันฮาๆนะคะมาแชร์กันแบบฮาๆไปแค่นี้นะคะมนุษย์ป้าก็มาแชร์ให้นะคะก็ถ้าเจออะไรที่ถูกและใช้ดีก็จะมาแชร์ให้ฟังนะคะในราคาเท่านี้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์เลยค่ะถ้าต้องการแชร์ผลิตภัณฑ์ดีๆให้เพื่อนนะคะกดแชร์เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Google Plus Twitter Facebook คุณแชร์ได้หมดนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง Easy Home นะคะ ไม่งั้นคุณจะพลาดคลิปใหม่ๆนะคะทั้งการทำอาหารอร่อยๆนะคะการออกกำลังกายจะเริ่มออกกำลังกายแล้วหลายๆคนบอกพี่นุกอ้วนโอ้ my god ค่ะ อ้วนค่ะคือถ้าอ้วนเนี่ยจะออกแขนก่อนนะคะช่วงนี้จะเริ่มออกกำลังกายปั่นจักรยานอะไรอย่างนั้นนะคะก็และรวมถึงผลิตภัณฑ์ดีๆเทคนิคดีๆรวมถึงการทำผลิตภัณฑ์ดีๆขึ้นใช้เองนะคะ ก็อย่าลืมนะคะกดติดตามไม่งั้นคุณจะพลาดคลิปใหม่ๆที่จะเจอกับนุกนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ